เราเอาที่สิ่งที่เราออกแบบไว้ก่อนมาเดินแต่บางคนเขาอาจจะ create ได้เยอะ
รถยนต์นิสสัน สีขาว นิสสันอเมร่าสีขาวกไก่จอจาน
มากกว่านั้น ก็ยิ่งดีครับ ทีนี้มันก็จะเห็นความหลากหลายใช่ไหม
8918 แพร่
หลากหลายเขาสามารถทำเอา จากพื้นฐานที่เขามีอยู่อะ
รถยนต์โตโยต้าสีดำนะคะหมายเลขทะเบียน
แล้วก็มา ปรับแปลง
งองูยอยักษ์
มาปรับให้เดินขึ้นแคทวอล์กได้แต่สำหรับแก้ววนาเองอ่ะเราบอกเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่เพราะเราเน้นเรื่องว่า
293 เชียงใหม่ และรถยนต์ อ
เรานำเสนีอไอ้
ซูซุมิวเอ็กซ์
ฝ้าย 100% กับ
สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง
ย้อมธรรมชาติ 100% นะครับ ครับตรงนี้รูปแบบก็เป็นรูปแบบที่ใช้ในแง่ของชีวิตประจำวันได้
438 แพร่ ย้ายรถของท่านด้วยค่ะ และอีกหนึ่งคันนะคะ
แต่นี้ในแง่ของไอ้นางแบบก็เป็นนางแบบท้องถิ่นเนาะเป็นอาสาสมัครนะครับ
รถยนต์ ยี่ห้อ
แล้วก็
รถยนต์ไฟฟ้า
Designer พูด
ยี่ห้อ
ก็เป็นช่างฝีมือบางคนก็เป็นช่างฝีมือโดยตรง
เจคอบนะคะ
บางคนก็เป็นผู้จัดการในการ
กไก่นอหนู 1489 แพร่กรุณาย้ายรถของท่านด้วยนะคะทั้ง
ส่งเสริมคนอื่นมาทำเป็น ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำงานฝีมือขึ้นมา
5 คันที่สนามฟุตบอล
แล้วก็ วิธีการเดินแบบนี่คือเป็นกิจกรรมสนุกสนุกอ่ะ
กอรี่ค่ะ เหล่านางแบบนายแบบของเราสุดยอดมากๆเลยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ที่ทำให้เกิดความคึกคัก เป็นวิธีการนำเสนอชุดที่เรา สนุกกับมันสนุกท้องถิ่นจริงๆคือเราต้องให้ความ
หนึ่งช็อตค่ะ
เจ้าของผ้าเจ้าของแบรนด์มีความภูมิใจ
5 4 3 2 1
นะครับมีความภูมิใจ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้การ
ปรบมือค่ะทุกท่านเลยนางแบบนายแบบทุกท่านนะคะ
เดินแบบแล้วมีคนชมเยอะๆอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการพัฒนานะครับทำให้ คนออกแบบภูมิใจแล้วก็พัฒนางานตัวเองต่อครับ
มันไปส่งเสริมเศรษฐกิจในจังหวัดยังไง
ส่งเสริมชัดๆก็คืออย่างน้อยที่สุดลูกค้า FC ของแต่ละแบรนด์เนี่ยครับเขามีความมั่นใจขึ้นในการติดตามงานของ แต่ละคนนะครับ
สุดท้ายส่งเสริมท่องเที่ยวไหม
ไอ้ ลูกค้าหรือว่าคนที่แขกที่มาเดินรอบนี้นะมาเดินเที่ยวงานชมแพร่คราฟต์เนี่ยครับบางคนก็มา ดูเพื่อจะเจาะของว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบรนด์ที่เขาชื่นชอบมีอะไรใหม่ๆบ้างครับ มันก็กลายเป็นดึงคนให้เข้ามาเที่ยวแพร่ครับ